นิทานเรื่องสะพานวิเศษของพญานาค กาลครั้งหนึ่ง ณ หมู่บ้านริมฝั่งแม่น้ำ มีเด็กชายชื่อน้อย กับเพื่อนสนิทชื่อมิ่ง ทั้งสองต้องเดินทางข้ามแม่น้ำไปโรงเรียนทุกวัน โดยเรือของลุงคำ แต่ปีนั้นน้ำขึ้นสูงมาก ฝนตกไม่หยุด พายุแรงจนเรือของลุงคำพัง สะพานก็ขาด เด็กๆไปโรงเรียนไม่ได้ ทำยังไงดีน้อย เราจะสอบแล้วนะ มิ่งพูดอย่างกังวล ยายเคยเล่าให้ฟังว่า ถ้าขอพรพญานาคด้วยใจจริง ท่านจะช่วย น้อยตอบ คืนนั้น เด็กทั้งสองไปจุดธูปริมแม่น้ำ พนมมือขอพร พญานาคครับ ขอให้พวกหนูมีทางข้ามน้ำไปโรงเรียนได้ด้วยเถิดนะครับ เช้าวันรุ่งขึ้น เด็กๆและชาวบ้านถึงกับตาค้าง มีสะพานวิเศษลอยอยู่กลางแม่น้ำ คล้ายลำตัวของงูใหญ่ แวววาวสีทอง หดไปมาราวกับมีชีวิต ชาวบ้านต่างอุทาน พญานาค พญานาคมาช่วยแล้ว เด็กๆข้ามสะพานไปโรงเรียนอย่างปลอดภัย พร้อมกับรอยยิ้มและความศรัทธาในใจ เมื่อถึงโรงเรียนพวกเขากล่าวขอบคุณพญานาคจากใจจริง ตั้งแต่นั้นมา หมู่บ้านก็จัดงานไหว้พญานาคทุกปี พร้อมเล่าเรื่องนี้ให้เด็กๆรุ่นต่อๆไปฟัง เพื่อไม่ลืมว่าสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นได้จากศรัทธาและความตั้งใจดี